หัวใจเออ
ก็ช่างเขาครับไปแล้วช่างเขาเรานี่อยู่แล้วเราสนุกอย่างเดียวพี่น้องเขามวยอย่างเดียว
ประมาณหมดแล้วเนาะ
แม่นกเป็นไงบ้างแม่นกดีขึ้นแล้ว แม่นกแล้ว นั่นแหละแล้วพักผ่อนแล้วบนอน เพราะว่ากินเขา แค่นมของพี่น้อง ปล่อยเราค่อยๆเร็วๆ ให้เรากินเขาหลายๆ จะไปรอไปรอไหน โทรมาหาลูก ลูกก็ไปหาหมู่บ้านนี่ล่ะหมู่บ้านก่อนนี่ล่ะ ตรงไหนยังวันนอนอยู่โรงพยาบาลคุณแม่นก ดีขึ้นแล้วหมู่บ้านหรือโทรหา มันนี่ก็คุยกันอยู่บ้าน ขาดแคลเซียม เรากินเขา บ่นอน เป็นมวนหลายอ่ะ ยังล่ะ โดนเหรอ
เปิดประตูดูคุณลุงเจ็บไหมคะ
ช่วยคุณลุงหน่อยเร็วลูก ใครเปิดมาโดนอ่ะ
ยังมา เราไปลองซูมือหลายแล้วมันก็เลยอะไรมันก็เลยวูบ โทรมา หาจะบอกหาจะบอกจะตายแล้วอยู่โรงพยาบาลตอนนี้นั่น เพราะตอนก่อนตอนนั้นเป็น เราไปลองบ่กินเขาบ่กินเขากินน้ำ ย่านตะอ้วน กลัวอ้วนกลัวนั่นกลัวนี่หรืออะไรไม่รู้ บวกกับนอนเช้าทุกวันก็เลยวู ภูมิต้านทานตกภูมิต้านทานตก จะตายแล้วจะตายแล้ว ซ้ำเนี่ยเบิร์ดกล้ามเนื้อบ่มีแห้ง
ไม่มีเสียงเลยเหรอ เลิศ
ฉันนึงก็อยากไม่ไม่ไม่เตะฟาดอยู่ ประตูหน่อยประตูหน่อย
เดี๋ยวไปหาลูกค้าแป๊บนึงนะ คนที่ให้ดอกไม้ช่อดอกไม้เมื่อกี้ ไป
เราบอนอน นี่สิถามข่าวว่าเราหลายเราบอนอนบอกเราบอกใครแน่ครับบอกผู้ใดล่ะ ไปรอบผันผู้สาว ไปรอบผันผู้สาวพี่น้องปากสาวทำหน่อย มันก็ป่วยหรอคนเนาะเถ่ามาเดี๋ยวบ่หลับบ่นอนบ่อยู่เงี้ยอยู่ซ่าน ไปสู่มือ ใครจะประกันแล้วแล้ว มึงหนาหนาเราหมองอ่ะแล้วบนนอนเดือนหนาหนาเราส้ม แต่บอกว่านอนพักผ่อนแน่กินน้ำอะไรแน่ เดี๋ยวผมไป ตามอะไร อ๋อ ถ้าไม่นอนถ้าไม่พักผ่อนถ้าไม่หยุดไปล้อไปลองอ่ะไม่ยืนนะ มันคือเป็นแห้งไงมันคือบูม เป็นไงต้องอีกคืนจะบอกลงเนอะ สี่หารุ่ม ไปบอกว่า ถ้าไม่รักษาตัวเองนะ ไม่ยืนนะ ไม่ยืนนะแม่ แล้วก็พักผ่อนน้ำมนอน ผ่าแล้วก็ซักให้อยู่ผ่าแล้วก็ซักอยู่ ผ่าแล้วก็ซักอยู่แต่ว่าเรียกแล้วก็เห็นให้ลูกอยู่แต่ว่าเราบนอนนั่นแหละเราบนอน ดิ่งกิ่งไหลแม่เสียว แม่กินยาให้หมดเร็ว สดนี่ สวดสรานดีอยู่นะ ว่าอายุอายุเยอะแล้วแกก็ไปตามภาษาแกแหละบอซื้อแล้วกับมวนน่ะแล้วไปหาหมูหาบัวแล้วอะไรแต่ละมือน่ะ แต่ว่าโซสินอนบัดนี้หกโมงเจ็ดโมง ตื่นเที่ยงบัดนี้ตื่นเร็วผู้เฒ่าตื่นเร็วนอนนอนเดี๋ยวตื่นเร็ว นา บเสียบใส่บซื้น แต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมันบอกกันยากอยู่พี่น้องเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำไม่ทำอะไรผิดไหมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเรียกงานการเขาก็ทำปกติอยู่ ไม่ได้ยังผิดดอกเราไม่ได้ผิดยังดอกแต่ว่า แค่บอกว่านอนนี่นอนบ้าง สวัสดี ได้ครับผม บอก คือว่าว่าเที่ยวนั่นฟินขับแน่ มันคือบ้านเพื่อนมันบ้านผีบอ เอากระย่างกันว่าจะถือได้ร้อยไปเลย มาพี่มาไหน มาจากบุรีรัมย์เลยเหรอ
ต้องเก็บไปไหมครับ
แม่มานี่สิครับมานี่เลย ไม่ว่าหลังไม่บอกจริงครับ ครับผม แม่พระมันพัดอย่างไรคนนี้ ข้างหลังก็อย่างนี้ ร้องพัดลมให้หน่อยได้ไหมปูทุน
ล็อกไปนี่
ไม่ต้องมาร้องหาฉันร้องไปทาง มันลมแต่ธรรมชาติก็มีนะเนี่ยดูต้นไม้พัดมี ปิดรถจ้ะ โอ้ยอดสบายเนี่ย
ห้านาที
ฝนเหรอ ไปดองแม่นสั่ง บอกสาสาเนี่ยเพราะน้ำมาท่านพอนะ นั่นแหละก็เลย เก็บไปต้นหลับยากหรือเปล่า ไม่รับยากหรอก แม่ไปแล้วเป็นสาวซิ่ง เมนเราเป็นสาวซิ่ง เอานี่ไฟป่าย สาวซิ่งทั้งพ่นทั้งดื่ม แม่ก็เป็นมังกรพ่นไฟ เป็นมังกรพ่นไฟ
อร่อย มันร้อนไงมันก็เลยอร่อย
เฟรนช์ฟรายฟินขับอร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
มีแต่งานดีๆนะผู้ใหญ่บ้าน รอทุกคน ก็ยอม ก็ยอม คิดอย่างหลายคนเท่า เกิดแก่เจ็บตาย เงินซื้อความสุขจ้า สมมติรักแท้หามาเจอมาฐานชิ้นขับดี ซื้อจบ จ่ายจบ สังคมสังคมสมุนนี่ ทำมาตอบโจทย์ให้แล้ว ซื้อจบไม่ต้องไปลุ้นว่าเขาจะ อะไรนี่ไหม จ่ายจบที่นี่นะ จ่ายจบคือจ่ายแล้ว entertain สนุกสนาน คนอยู่ได้อะ เหมือนมันมันเหมือนว่าเสียงมาเนี่ยมันมาหาตรงนี้เนาะมาหาตรงนี้ รักแม่นมนะคะ กรักอยู่ ใครจะมารักพ่อรักแม่แต่ว่า พ่อแม่กับตอนนี้รู้แล้ว ว่าอากาศมันต้องมันบังคับก่อนมันจะเปลี่ยนกัน ชีวิตเป็นของคุณใช้ซะ มันเขาอย่างนี้มันเสียงดังกว่าเลย เวลาเวลาเห็นมันไม่ทำเสียงบอกว่าเอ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 า